ยอมกลับไปเป็นเพย์บอยดีกว่าเป็นทอยให้เธอเพย์เล่นแม่ในยุคที่คอมหาห้องไม่เจอครับผมในยุคที่สายไฮไลท์ต้องระแวงบอทที่มันโหดจนเกินไปและในยุคที่สายไฮไลท์นะครับผมต้องไปหาไฮไลท์จากโหมด CC และนี่คือวันว่างของบาร์บี้ครับผมฮะเราจะมาเกียร์เราผู้เล่นไฮไลท์กันและเนื่องจากบัตรมันเหลือเยอะและเราก็ไม่ได้ใช้นะครับผมฮะมาสร้างห้องให้วัยรุ่นมาเก็บไฮไลท์หน่อยก็แล้วกันมาครับผมสร้างห้องไฮไลท์ยิงหัวซะหน่อยแล้วกันท่านผู้ชมฮะให้วัยรุ่นเขามากันมาไฮไลท์ยิงหัวห้ามยิงตัวเด็ดขาดเงิน 1,500 นะผมผู้ชมฮะ13 รอบตามสไตล์นะครับผมผู้ชมและที่สำคัญเลยก็คือนี่ครับผมตัวช่วยเลงปิดไปเลยละกันผู้ชมฮะพวกเองมาเก็บไฮไลท์ในห้องนี้อย่างนั้นเหรอบอกเลยไม่มีทางแถมหัวร้อนด้วย <laughs> ทีนี้แหละผู้ชมเราจะดูครับผมว่าเขาจะทำได้หรือไม่เขาจะยิงถูกหรือไม่ครับผมไปกดโหรีบจังว่าพ่อหนุ่มเด็กหน่อยมาครับผมมาผู้ชมต้องย้ำหน่อยยิงหัวนะครับผู้ชมเราต้องเอาพาสายไฮไลท์มาเห็นไหมขอเล่นด้วยคุปโอเคอยากเล่นอย่างนั้นเหรอครับ <laughs> อึงไม่รู้หรอกว่าจะเจอกับอะไรไอ้พวกวัยรุ่นไฮไลท์ไป มาเอาว่ารอบนี้ก็มีมากมายผมคุณนี้น่าจะตึงผู้ชมฮะ คุโรบุตะแฟนเบดูคนไหนดีผู้ชมฮะ ดูทรงไฮไลท์ก่อนผู้ชมฮะหาก่อนนี่ทรงไฮไลท์ผู้ชมฮะนี่ ปรับจังหวะนะครับดูจังหวะฮะ แงตั้งไอวอลแบบนี้ไฮไลท์ชัวร์ผู้ชม เดี๋ยวดูจังหวะเข้าชาร์จแล้วลากหัวคมๆแล้วแบบแงนขึ้นฟ้านี่งง <laughs> เริ่มงงเริ่มงงเกิดอะไรขึ้นวะเกิดอะไรขึ้นวะทำไมไม่ล็อกเป้าทำไมไม่ล็อกเป้าเอาว่ะ ผู้ชมฮะจังหวะนี้ยังไงเอางงงงงเฮ้ยทำไมวะทำไมวะ <laughs> ยังไง ยังไงครับผมยังไม่มีใครตายเลยไม่แปลกใจเลยครับผมเพราะมันไม่ล็อกเป้าไง <laughs> ลากไปไหนลากไปไหนลากกลับลงมาก่อนงง <laughs> ลากขึ้นฟ้าเลยเฮ้ยยังไงเฮ้ยยังไงเอาลากเอาลาก <laughs> ลากขึ้นมา <laughs> โอ้ยแม่นมันเอาจริงได้อยู่คนนี้ผู้ชมมาถึงแม้ว่าเขาจะไม่ล็อกเป้าแต่ว่าสเต็ปไฮไลท์เขายังโอเคอยู่ผู้ชมมาเรามาดูคนอื่นแล้วกันนะครับผมยังไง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 ขังหมดอ้าว เรียบร้อยครับผมฮะโอ้โหบอกเลยว่าอยากจัดดูฝั่งนู้นนะครับผมเหลือกี่โอ้เหลือหมดนะครับผมผู้ชมยังไม่ถอดใจว่าเกิดอะไรขึ้นว่าเมื่อกี้ทำไมมันยิงไม่โดนเลยว่าเกมบั๊กแน่ๆเลยอะไรเงี้ยอ้าวแล้วออกหมดเลยเหลือคนเดียวผู้ชมครับโคตรงงอะไรวะพวกมึงถอดใจง่ายกันจังแค่ตาเดียวเนี่ยมาครับผมหัวเท่านั้นนะเล่นด้วยครับเราต้องย้ำหน่อยผู้ชมฮะเดี๋ยวเขาจะได้แบบเล่นตึงๆกับเรานะเอาเป็นขอตึงๆแล้วกันผู้ชมฮะมา ขอตึงๆไปเคครับว่ะเอาว่ะผู้ชมแปลว่าเขารับรู้ครับผมว่ารอบนี้ไฮไลท์แน่นอนผมลงมึงลง mod อย่างนั้นเหรอโดนแบนนะเฮ้ยจัดไปมาผู้ชมฮะตอนนี้เราแบบ ย้ำคนในห้องก่อนว่าเป็นห้องไฮไลท์นะครับผมผู้ชมฮะยิงหัวคมไปเริ่มเรามาดูกันนะผมว่าคนไหนตึงบ้างผู้ชมฮะนี่น่าตึงผู้ชมฮะโอ้ยชุดไฮไลท์เอาว่า เนี่ยรอบนี้ไฮไลท์หมดเลยผมว่าจะตึงคนเนี้ยรหัสมงคลครับผมรหัสมงคลว่ะผู้ชมตั้งชื่อสะเดาะเคราะห์ซะด้วยนะฮะ อุ้ยว่าผู้ชมดูจังหวะดูจังหวะฮะไฮไลท์แน่นอนฮะจังหวะนี้ ว่าอย่างน้อยสักหัวแล้ววะเฮ้ยยังไง สักหัวแล้วเฮ้ย <laughs> รีบบุกรีบบุกจะได้แบบดู reaction นะครับผมว่ามันไม่ล็อกเป้าจะเป็นยังไงฮะ เจอแล้วเจอ <laughs> ลักไม่โดนอะไรวะทำไมไม่โดนทำไมมันว่าวทำไมมันว่าวอีกแล้วว่าวอีกแล้วงงงงเฮ้ยว่าวอีกแล้วงงแล้วจังหวะเนี้ยกูงงงจัดเกิดอะไรขึ้น เอ้าว่าวอีก <laughs> จังหวะนี้ยังไงเฮ้ยทำไมยิงไม่โดนสักนัดไม่โดนสักนัดงงงงแน่นอนฮะ นี่ไงวัยรุ่นไฮไลท์งงคุณผู้ชมฮะตอนนี้วัยรุ่นไฮไลท์งงแล้วฮะจังหวะนี้ยังไงทำไมยิงไม่โดนเฮ้ยผู้ชมตั้ง ice wall แป๊บเฮ้ยกูเปิดตั้งค่าก่อนกูกดตั้งล็อกเป้ายังวะก็ตั้งอยู่นี่ทำไมไม่ล็อกวะงง มีหยุดเช็คตั้งค่าด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะยังไงครับผมฮะ รออีกทีรออีกทีไปเปิดตั้งค่าใหม่มาแล้วกูเปิดตั้งค่ามาในรอบนี้แบบล็อกเป้าแน่นอนล็อกเป้าแน่นอนครับป้าบ ไม่ล็อกครับผมอ่ะงงตั้งค่าอีกที <laughs> ตั้งค่าอีกทีเมื่อกี้กูเปิดแล้วนะทำไมไม่ได้เกมกากแน่ๆเลยกำลังบ่นแน่นอนผู้ชมฮะคนนี้งงแน่นอนฮะจังหวะนี้เปิดตั้งค่า2ครั้งแล้วผู้ชมฮะคนนี้ฮะ เอาว่ากูงงจัดเอายังไงครับผมยังไงฮะไฮไลท์งงไฮไลท์วัยรุ่นไฮไลท์ไม่ยิงไฮไลท์แล้วอัดหัวอัดตัวแล้วผู้ชมฮะตอนนี้ยิงรัวแล้วกูไม่เอาแล้วกูไม่ยิงหัวแล้วเรียบร้อยแต่เข้าหัวนะครับผู้ชมยังไงครับผมยังไงฮะยังไงยังไงนี่แหละครับผมคือการวัดเป็นสายไฮไลท์ของจริงครับผมฮะแม้ว่าต่อให้เราจะล็อกเป้าหรือไม่ล็อกเป้าก็ตามก็ต้องยิงให้ได้ถูกไหมผู้ชมนี่แหละครับผมคือการวัดยอดฝีมือแบบของจริงนะครับผมว่าถ้าเกิดของจริงคือยิงได้เนี่ยก็คือเก่งนะครับผู้ชมฮะยังไงยังไงต่อยแล้วตายผู้ชมฮะเห็นไหมผู้ชมต่อให้ใส่ชุดตึงแค่ไหนถ้าเกิดไม่ล็อกเป้าก็ดูเองครับผมตามสภาพฮะผู้ชมฮะเห็นไหมผมว่าเกมนี้ล็อกเป้าสำคัญแค่ไหนผู้ชมฮะมันแทบจะยิงกันไม่โดนเลยครับผมผู้ชมมาครับผมดูคนนี้ดีกว่าผู้ชมฮะชื่อก็ตึงเลยนะครับผมดูการเสพการได้วอก็ตึงแล้วครับผมแต่ว่าเขาจะลากหัวโดนหรือไม่นะฮะ PS Back 1999 นะครับผมฮะผู้ชมชื่อก็คือชัวร์เลยครับผมว่าเอาดูไฮไลท์แน่นอนยังไงไฮไลท์ หัวแตก หัวแตกหรือไม่ มาแบบนี้ มาแบบนี้ ยังไง ยังไง ลากหัวคมๆหรือไม่ เอาว่ะผู้ชมเห็นไหมครับผมว่าถ้าเกิดไม่ล็อกเป้าก็ <laughs> ยิงกันไม่โดนอ่ะยิงกันไม่โดนผู้ชมฮะดูเพื่อ ยังไงเพื่อ ตั้งรัวๆครับผมสเต็ป ice wall รัวมาก แต่ว่ายิงไม่โดนนะครับผม นี่ครับผม one shot no ice wall one shot no ice wall one shot no ice wall no ice wall ยังไง no ice wall no ice wall ยังไงมีใครแตกหรือไม่ครับผมวัยรุ่น PS จะแตกหรือไม่ no ice wall ว่ะเอาว่ะทั้งสองต่างก็ไม่ใช่เรียบร้อยครับผมหัวแตกฮะเอ้ยก็มันดีผู้ชมครับผมก็ถือว่าใช้ได้มันใช้ได้ฮะเอ้าวัยรุ่นไฮไลท์ตัวตึงผู้ชมแต่งตัวสะตึงถอดใจง่ายจังวะกดออกซะแล้วผู้ชมครับผมฮะเฮ้ยเอาหน่อยเว้ยใจสู้หน่อยผมว่าไม่ถึง7ตาผู้ชมครับผมเพราะว่าน่าจะออกกันหมดนะฮะดูทรงแล้วผู้ชมฮะน่าจะเล่นกันไม่ไหวผู้ชมเห็นไหมพอไม่ได้มีในส่วนอุ้ยนี่ก็ออกแล้วผู้ชมฮะ PS ระยะใกล้บอกเลยผมว่า MP ยังยิงยากเลยผู้ชมฮะป้าบต้องลากยาวผู้ชมต้องลากเผื่อดูผู้ชมฮะเรียบร้อยครับผมหัวแตกลูกซองฮะ เกลี้ยงตายหาหมดฮะเรียบร้อยตอนนี้เหลือเพียง2ต่อ3ครับผมอันนี้เป็นชิคเก้นคิงครับผมราชาไก่นะครับผมผู้ชมฮะดูราชาไก่ครับผมว่าเขาจะสามารถจัดการวัยรุ่นมงคลได้หรือไม่นะครับผมผู้ชมฮะยังไงยังไงเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะหัวนะผู้ชมฮะหัวเน้นๆนะอันนี้คือปรับตัวได้แล้วใช่ไหมฮะก็เลยแบบยิงถูกนะผู้ชมฮะยังไง ห้วยหัวอีกแล้วผู้ชมนี่ขนาดไม่ล็อกเป้านะไอ้หมอนี่เหลือเพียง2ตัวเท่านั้นเขาจะฆ่าได้หรือไม่ผู้ชมฮะเอาว่าแต่เมื่อกี้เป็นบอทนะผู้ชมฮะไอตัวที่เป็นขึ้นมาบันไดเมื่อกี้2คนที่เหลือคนหมดนะครับผู้ชมฮะมาจะไหวหรือเปล่าไหวหรือไม่ยังไงผู้ชมฮะเอาว่าลูกซองซะด้วยฝั่งลูกซองซะด้วยผู้ชมฮะ เฮ้ยมันไหวอะเนี่ยเป็นเล่นนะมันเอา <laughs> โอ้โหแม่นมึงเก่งเกินไปแล้วมึงเก็บหมดตี้นะครับผมเป็นผู้เล่นไฮไลท์เหนือไฮไลท์อีกทีหนึ่งผู้ชมฮะคนนี้โคตรโหดไม่ว่าจะเป็น mod หรือสคริปต์ก็ช่างแต่ไอหมอนี่มันตึงสุดๆไปเลยฆ่ามันราชาไก่ทุกคนทางบ้านกำลังเชียร์นายอยู่ ยังไง2ตัวเข้ามาลุม2ตัวต้องเข้ามาลุมเพราะ โอ้โหผู้ชมผมบอกเลยถ้าเกิดไม่ลุมนี้สู้ไม่ได้แน่ผมบอกไว้ก่อนผู้ชมฮะ เอาว่าราชาไก่กูไปซะแล้วว่ะเหลือ2ต่อ3นะผู้ชมฮะยังไงไม่น่ารอดผู้ชมฮะเรียบร้อย เฮ้ยซ้ำศพด้วยผู้ชมฮะไม่เอามงคลมงคลไม่เอาลูกไม่เอาชิคเก้นคิงยังไงครับผมจังหวะนี้เหลือคนเดียวนะผู้ชมฮะคนเดียวเขาก็สู้ครับผมเขาเอาคิดคู่มาเพื่อฆ่ามันปืนถือว่าได้เปรียบสำหรับการยิงหลายตัวมากแต่ชนะไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผู้ชมฮะยังไงครับผมเจอบอทก่อนเลยจังหวะนี้ครับผมเรียบร้อยครับผมฮะชิคเก้นคิงไม่ไหวฮะ ตายหมด เอาว่าซ้ำศพอีกแล้วนะมงคลมงคลนิสัยไม่ดีเลย เรียบร้อยครับผมฮะ เอาออกหมด <laughs> ถอดใจกันหมดแล้วว่ะ ว่ะผู้ชมครับผมพอมาเล่นจริง ๆ ก็ ลากยากเหมือนกันนะผมผู้ชมฮะ กูลากไม่โดนเลยผู้ชมดู ดูผู้ชมฮะ น่าเห็นไหมครับผม <laughs> ยิงอุ้ยเข้าหัวอยู่เข้าหัวอยู่ผู้ชม ก็ถือว่าเล่นได้ยากเหมือนกันนะผมสลับในส่วนของไอ้ไม่ล็อกเป้าเนี่ยผู้ชมฮะแปลว่าระบบล็อกเป้านี่สำคัญ เฮ้ยยิงโอ้ยเดี๋ยวก่อน ซ้ำก่อนแล้วกัน ก็ถือว่าเป็นระบบล็อกเป้าเนี่ยถือว่าสำคัญมากเลยนะผู้ชมฮะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเนี่ยมัน <laughs> เล่นไม่ถนัดเลยผู้ชมฮะนี่ครับผมดูครับผมเดินยิงเป็นไก่เลยลากไม่โดนสักนัดเลยผู้ชมฮะเฮ้ยสักนัดเถอะมึงเฮ้ยโอเคจะตายจะตายเอามัน เพื่อนเอามัน สวยแล้วกันนะครับผมอ่ะประมาณนี้กันลองไปเล่นเองดูแล้วก็ยากจริง สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมไปแล้วฮะ bye bye